ผม เป็นประธานธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ ธนาคารปุ๋ยอินทรีย์มีสมาชิกทั้งหมด ห้าสิบสาม คน สมาชิก ห้าสิบสาม คนนี้ได้กว่าแล้วก็เอาไปใช้ในครัวเรือนของเขา แล้วก็ ผมก็เอามาใช้ในในแปลงเกษตร นะครับ
อ่าสมาชิกได้เอาปุ๋ยนะครับ ไปใช้ ในแปลงผักใช่ไหมครับผมในแปลงเกษตร
ครับ
แต่แล้วก็เอาผักที่ได้เนี่ยผลผลิตที่ได้เนี่ยไปขายที่ไหนครับ
ครับ ปลูกผักสวนครัวปลูก ที่แปลงเกษตรนะได้เอาไปขายที่ตลาดนัดคลองทรายครับ ของตลาดชุมชน ในตำบลยุโปเนี่ยครับ เดี๋ยวก็ได้ไปดูชมกันว่าในตลาดคลองทรายนี้มีความก้าวหน้าไปมากน้อยแค่ไหน
ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อนิตยาชูขวัญนวลนะครับ เป็นกรรมการธนาคารปุ๋ยของกลุ่มบ้านลุงไหวค่ะ
ป้าดองสองแก้ว เป็นสมาชิกธนาคารปุ๋ยของการเกษตรที่บ้านที่ตำบลบ้านหวยนี่แหละค่ะ